That girl. Oh, look at that. Daddy สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อันนี้สวัสดีค่ะ Have fun today.
Because I like running.
ไปกันเลยค่ะ ไปเจอกันที่โรงเรียนน้องณลินเนาะค่ะเนาะณลินสวัสดีค่ะก่อนลูก นั่นโอ้ยก็ไหว้พระก็ยังว่าไปกันเลยค่ะ ใบไม้เริ่มเปลี่ยนสีนิดๆแล้วนะคะ นี่คือทางเข้าหมู่บ้านเนาะค่ะเนาะ Shortwood Road นี่คือ New Fairfield Town นะคะ ที่แม่บ้านอยู่นะคะเนาะก็จะประมาณนี้ค่ะ เป็นเมืองเล็กๆ ออฟฟิศด็อกเตอร์ที่ณลินมานะคะ นี่เตรียมพร้อมค่ะ เตรียมพร้อมวัน Halloween Day ค่ะ เด็กน้อยจะมาขอ candy ค่ะ มาขอขนม และเราก็มาถึงแล้วนะคะ ที่พาน้องณลินมาเนี่ยค่ะ โรงเรียนเก่าน้องณลินอีกบ่กี่เดือนเพิ่นก็จะม้างทุบลงนะคะ โรงเรียนเนี่ยค่ะ เนี่ยที่จะพาน้องณลินมาเล่นวันเนี้ยเขามีจัดกิจกรรมให้เด็กๆมาเล่นค่ะ โอ้ ฝนเริ่มลงเม็ดแล้ว ฝนตกค่ะ Ready?
Hello.
นั่นน่ะณลินเออน่ะเออน่ะณลินไปแล้ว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  ฝนก็ตกนะคะเพื่อนๆค่ะ เด็กก็อยากสนุก มาแล้ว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 ณลิน
All right, dear, I think that's it.
เริ่มเหนื่อยแล้ว เริ่มเดินแล้วณลินเริ่มเดินแล้ว
Oh, goodness. You done with it? Huh? No? Going.
Oh, look at that purple girl. สีม่วง
Daddy, you have colorful money in your wallet.
I know.
It's blue money.
จบเกมก็พาณลินกลับบ้านค่ะ กลับบ้านกลับบ้าน เปลี่ยนเสื้อผ้าล้างเนื้อล้างตัวอะไรฮันนี่ No fair few towel here.
Daddy, was it fine that I was walking?
Yeah. Yeah, a lot of kids were walking.
Because I was too tired.
A lot of kids didn't run home.
I was running at first, though.
ใบไม้เปลี่ยนสีแดงแล้ว
A rainbow now.
ทางเข้าบ้านนะคะ ฝนตกณลินเกมจบ ฝนตก ใบไม้เริ่มเปลี่ยนสีนิดๆนะ ก็จะได้ประมาณนี้แหละค่ะ ใบไม้เปลี่ยนสีก็ได้ ริมรั้วบ้านของแม่บ้านนะคะ ถึงแล้วค่ะ
I'm gonna make a colorful screen packet. And also, I discovered some purple, so I'm fine.
ถึงบ้านแล้ว
Did you?
Yeah. And also, I kept getting like spammed with red or orange.
Mm-hmm.
Because I had a whole arm of it.
Did you?
นั่นน่ะณลินมาถึงบ้านอาบน้ำเปลี่ยนเสื้อผ้านั่งซดก๋วยเตี๋ยวสำเร็จรูปค่ะ นั่นน่ะ หิว นอกบ้านก็ฝนตกนะคะเพื่อนๆค่ะ ฝนตก ตอนที่เล่นเกมยังไม่หนักขนาดไหนมา โอ้ย อากาศเด็กน้อยรุ่นเล็กจะเล่นสนุกไหมเนาะฝนมาพอดี ส่วนน้องมานะ ณลิน Daddy.
Where's Cookie?
มาถึงบ้านฝนตกพอดี ฝนตกฝนต
Where's Cookie? Oh, you're like a super dog. You're looking like a super dog with cape on.
ก ฝนต กนะคะนอกบ้านฝนตกวันนี้ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนนะคะเนาะเจอกันคลิปหน้านะคะบ๊ายบายกุ๊กกี้บ๊ายบายกันลูกกุ๊กกี้บ๊ายบายกันลูกบ๊ายบายกันลูกบ๊ายบายโอ้ยบ๊ายบายกันบ๊ายบาย